สบายดีสบายดีพี่พี เอฟ ซี หมดทุกคน มื้อนี้แม่น้องปานมารีวิวอันตัวงัวให้ทุกคนเบิ่งเนาะ นี่บ่ได้มาอัปเดตโดนแล้วตัวเรื่องตัวงัวเนาะ ช่วงนี้มันก็เข้าหน้าแล้งแล้วทุกคนเอ้ยฟ้าก็บ่ฝน ฟ้าบ่ฝนก็เลยว่า หญ้านี่นะ หญ้าให้งัวกินก็แห้งแล้งเนาะ ไปเบิ่งสิพาไปเบิ่งงัวอัน ของแม่น้องปานเนาะ ไปเบิ่งอีนางแดงกับอีจำปา มันอยู่ไกลหมู่เด้ มันบ่มาอยู่นำหมู่นะ งัวนะ ค่อนข้างจะจ้อยแด่ งัวยามนี้เนาะ ไปเบิ่งก่อนพูนเอาลูกกินนมอยู่พูน ใหญ่แล้ว แต่ว่ามันก็จักจ้อยเนาะ มัน ลูกกินนมแด่นี่ใหญ่ละเด้อตอนนี้เด้อ อ่า ใหญ่แล้ว ตัวบักใหญ่เลย แดงแดงแดง ห้องอีแดงแม่มันซื้ออีแดง จับได้บายได้ จ้อยเด้อเนาะ งัวยามนี้อยากจ้อยมันกินหญ้าบ่อิ่ม ไอ้ลูกมัน ลูกมันก็ใหญ่ละ ลูกมันนะ ตัวบักใหญ่แล้ว ช่วงนี้ มันฝนบ่ตกหญ้าก็บ่ป่งไหมกระแดงแห้งงอหญ้าทงไร่ทงนาคือกัน ตอนซื้อหันมันก็หาเกิดลูกเนาะบัดนี้ ลูกมันก็ใหญ่แล้ว งัวก็เริ่มจ้อย ปีนี้ฝนบ่ค่อยตกดีปานใด ปีกายนี้ฝนตกหัวปีก็ พอดีว่าหญ้าหันบ่ทันแห้งปานใดหั้นนะ มันก็พอดีป่งขึ้นมามีหญ้าแด่ปีนี้หัน จ้อยหลายปีนี้ หญ้าก็แห้งแล้งดินฟ้า บ่อำนวยความสะดวกเนาะ จ้อยเด้อล่ะเบิ่งเห็นฮอดกระดูกค้าง มันจ้อยบ่มีหญ้ากินแล้ว อาศัยกินเฟืองกินต่อเฟืองเนาะ แล้วก็กินอันเฟืองที่ว่าเราปั้นเขานะ เป็นยั่วๆถ้าเทียบใส่งัวชาวบ้านก็ถือถือว่างัวอยู่ของจุเฮานี้ตุ้ยกว่าหมู่ได้นี่ อืม ตัวนี้ก็ตุ้ยตุ้ยแม่นี่ ตัวถึกอันนี้ จังน้อยได้ฝนตกมาหญ้าป่งพู้นแล้วจะสิตุ้ยสิพี ตัวนี้ งัวน้อยตัวนี้เป็นลูกของตัวนี้เด้ ลูกตัวนี้ ย่างไปพุ่นนะ ตัวนั้น แม่มันละแม่ตัวนี้ ตัวนี้ถือว่าเด่นกว่าหมู่อยู่ในอันฝูงงัวอยู่นี่เนาะอยู่ในขังนี่ตัวนี้เด่นกว่าหมู่เลย งามที่สุดอีก ตัวใหญ่ดี อุ้ย นางจำปาเออ ซื้อมันซื้อแดงเนาะลูกมันซื้อจำปา ตัวใหญ่แล้วเด้ เริ่มฮ้อนแล้วทุกคน ตอนเดี๋ยวนี้เดือนสามแล้วเดือนสามแต่ว่าก็ยังรู้สึกหนาวอยู่นะฮอดยามแลงซะมี เริ่มหนาวเป็นแบบว่าอากาศเย็นๆไปละ ฮอดยามเช้าหั้นยัง ตื่นมายังใส่เสื้อกันหนาว เอาให้ลูกกินนม อย่างบ่อยากให้ลูกกินนมวะ จอยจอยแห้งตอนนี้ สงสัยติดเสิงแล้วนี่ คือบ่ให้ลูกกินนม สงสัยมีลูกแล้วบ่จักเบิ่งนี่ ตัวนี้ได้น้องนึงเลยนี่ <laughs> งัวตัวนี้ได้น้องนึง แต่ว่ามันตัวน้อยตัวจอยเนาะ น้องมันนะตัวไอ้ตัวน้อยๆยืนอยู่ครับน้อง นี่หยัง พุ่นเอ้ามาสนเจ้าของแล้วบัดนี้เอ้า เอ้าเอ้าเอ้านี่นี่เอ้าเอ้า <laughs> เอ้า เอ้ามาสนแล้วบัดนี้เอ้าพุ่นทุกคนเอ้าเอ้า เอ้าเอ้า นี่ เอ้า เอ้า <laughs> สิมาสนเอ้าเอ้า อืม มาแม่ เอา นำมา เอานำมา เอามันนำมาได้ๆเอานำมา เอาเอามันละสน มันมันสิจังได เอาหยุด มันมาสนแท้ๆ <laughs> หมู่มันนำมาอีก อ้าว มันมาสนเท่านะ เห็นไหม เอ้ามันมา มันมาสน เห็นไหม มันมาสนนะ เอ้า <laughs> เห็นยัง เอ้าเอ้า <laughs> แล้วมันมาสนนะมันสิเฮ็ดจังใดมันสิมาอีกบ่ มึงเด้อ เอาสิจังใด สิมาวะมาสนอีกวะ ไม่ มันเบิ่งเฮามันสิเฮ็ดจังใด แล้วมันสิย่างมาสนอีกละ พุ่นอ้า <laughs> อ่ะ เก่งแท้ บ่ เก่งแท้ ที่มาสนวะ เอาเกลือให้กินทุกมื้ออยู่ ที่มาสนเนาะ <laughs> เอาเกลือให้กินทุกมื้อทุกมื้อที่มาสนอยู่บ่ได้เด้อ อันนี้พอดีเป็นงัวก๊อกน้อยนะทุกคน จำนวนนี้ตัวนี้ได้น้องนึงแล้วตัวนี้ มันค่อนข้างตัวน้อยเลยเนาะมันบ่ตุ้ยตัวนี้นะ งัวยามนี้เอามันมาอีกแล้วเอามันย่างมาอีกแล้ว โอ้โอ้โห เออฮือ นี่ <laughs> ย่างไปบน ว้ายเก่งแท้ แหน่ย่างไปพูนเลยบัดนี้พุ่น <laughs> อ้างแต่มาสนเพิ่น แดง งัวอีแดง อีแดง งัวหลาย แต่จ้อยเนาะ ช่วงนี้อันบ่มีขังใส่มันน่ะทุกคนก็เลยว่ามาปล่อยอยู่นานี่ มาปล่อยอยู่นาเนาะนาแคมเฮือนนี่แหละแล้วบัดนี้อัน หญ้ามันก็แห้งเชียวน่ะ ต่อเฟืองก็เริ่มแห้งแล้วสิก็เลยว่าบ่มีเฟืองกินแล้วมันก็อยากจ้อยงัวยามนี้เนาะงัวยามแล้งบ่คืองัวยามฝน คันงัวยามฝนนี้มีหญ้ากินตลอดตุ้ยดีทุกคนเลย ตัวจักจั่นก็เริ่มฮ้องละค่ำละเด้ เริ่มฮ้องจิ๊ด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 แล้ว ตอนนี้ก็ประมาณ หกโมงปลายเลยเด้ตอนนี้ โอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้แม่น้องปานก็ได้มารีวิวงัวอีแดงให้ทุกคนเบิ่งเนาะจะได้รีวิวให้ทุกคนได้เบิ่งได้เห็นกับประมาณนี้เนาะมารีวิวตัวงัวอีแดงให้ทุกคนเบิ่งเนาะละเพราะว่า หลายเดือนแล้วแม่น้องปานบ่ได้รีวิวให้ทุกคนเบิ่งเนาะ มื้อนี้ก็มารีวิวให้ทุกคนเบิ่งว่ามันก็ใหญ่ขึ้นแล้วลูกมันแล้วก็จ่อยอีกแล้วทุกคน เพราะว่ามันได้กินหญ้าบ่เต็มเม็ดเต็มหน่วยค่ะนะ โอเคนะทุกคนถ้าใครผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องแม่น้องปาน ชาแนล เด้อที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเนาะเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากช่องแม่น้องปานเนาะทุกคนบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ